ท่านผู้ชมครับผมเคยได้ยินมาว่าเตาฟืนนาชุมเห็ด เป็นเตาฟืนที่ช่วยประหยัดพลัง ท่านผู้ชมครับผมเคยได้ยินมาว่าเตาฟืนนาชุมเห็ด เป็นเตาฟืนที่ช่วยประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี อีกทั้งหลายพื้นที่ในประเทศไทยก็นำไปใช้หุงต้มในครัวเรือนจนเป็นที่พออกพอใจ ทีมงานของเราจึงเดินทางไปยังจังหวัดตรังเพื่อค้นหาต้นแบบเตาฟืนนาชุมเห็ด ว่ามีที่มาและช่วยประหยัดพลังงานได้จริงหรือเปล่า
แม่ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าคุ้มค่าจริงๆ กับการได้มาเรียนรู้เตาฟืนนาชุมเห็ดภายในวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยหักมุก เพราะช่วยลดการใช้แก๊ส แอล พี จี ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังได้ลิ้มรสกล้วยฉาบแสนอร่อยอีกด้วยล่ะครับ
เตาฟืนนาชุมเห็ดเป็นเตาที่ใช้ฟืนนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมที่มามาจากดินนะมีอิฐมีดินมีท่อปล่องควัน จะเห็นว่าวัสดุที่ใช้ทั้งหมดเป็นวัสดุในท้องถิ่นที่จังหวัดตรังมี มีแนวคิดประยุกต์มาจากเตาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเป็นเตาที่กระทรวงพลังงานเขาส่งเสริม มาประยุกต์เข้ากับเตาสองกระทะของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนี้กำลังเอาฟืนจะไปก่อไฟแล้วนะคะ เพื่อใช้ ในการทอดกล้วย
เพราะเตาสองกระทะนั้นใหญ่เกินไป ส่วนเตาเศรษฐกิจก็เล็กจนเกินไป อาสาสมัครพลังงานจังหวัดตรัง จึงร่วมมือกันคิดประยุกต์ ปรับปรุงจนได้เป็นเตาฟืนนาชุมเห็ด ที่ออกแบบให้มีการเผาไหม้ถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกเผาไหม้จากฟืนจนได้เปลวไฟพร้อมกับควันไฟ แต่ควันที่ได้นั้นจะถูกกักเก็บไว้ในตัวเตา และเกิดการเผาไหม้ซ้ำอีกครั้ง ส่งผลให้เกิดความร้อนสูง และประหยัดเชื้อเพลิงแบบสุดๆไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ด้วยสำนักงานพลังงานจังหวัดตรังเองกับผมเนี่ย มีแนวคิดตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเราจะส่งเสริมพลังงานชุมชนเนี่ยให้สอดคล้องกับวิ
ประหยัดฟืน ความร้อน ความร้อนสูง ไม่ร้อน เพราะว่าเตาจะเป็นสอง สอง สองชั้น ประหยัดฟืน เพราะสมมติว่าเป็นเตาธรรมดาเราต้องใช้ฟืนเยอะ
ทุกวันนี้เราก็พัฒนานะเราก็พัฒนามาตลอด เอ่อที่สำคัญอันหนึ่งคือเราสอนให้ผู้ใช้รู้จักซ่อมเอง แล้วสังเกตด้วยว่าเขาใช้แล้วมีอะไรที่เป็นปัญหาเขาที่ไม่สะดวก ถ้าเตาฟืนนาชุมเห็ดตรังเราเนี่ยมันมีข้อดีสามอย่างที่เราใช้เป็นสโลแกนของตัวเตาคือประหยัดฟืนปลอดภัย ไร้ควัน
นอกจากจะลดค่าแก๊สถึง สองหมื่น บาทต่อปีแล้ว ยังปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบที่ได้ ก็ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพอีกด้วย
ผ่าน
ถ้านับข้อดีได้สามข้อนี้แล้วล่ะก็ มาทำความรู้จักเตาฟืนนาชุมเห็ดด้วยตัวเองเลยดีกว่าครับ พี่น้อง
ถ้วยหักมุกฉาบตราแม่ละเอียด ประหยัดพลังงานลดภาวะโลกร้อน